สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมา random คลิปกันต่อ มา random คลิปกันสักคลิป 2 คลิป 3 คลิป 4 คลิป 5 คลิป <laughs> วันนี้อาจารย์เป็นหวัดอีกแล้วอ่ะพักนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้โดนฝนนิดโดนฝนหน่อย ก็เป็นหวัดน่ะ ร่างกายไม่แข็งแรงเลยพักเนี้ย เมื่อวานอาจารย์โดนฝนละอองเล็กๆเองไม่ได้เยอะมากอ่ะน้ำมูกไหลอีกแล้วอ่ะ อ่ะมา เสียงจะขึ้นจมูกนิดหน่อยนะคะ จะมีเสียงที่มันขึ้นจมูกเพราะว่าน้ำมูกไหลอีกแล้ว <laughs> ร่างกายไม่แข็งแรงเลยช่วงนี้ ไม่สตรองเลยไม่สตรองเลยอะไรเนี่ยมา คอนเทนต์ random คลิปค่ะในหัวข้อ ในคอนเทนต์ที่ว่าคุณจะหนีหัวใจตัวเองพ้นหรือเปล่า ดูสิหนีอะไรก็หนีได้นะต่อให้หนีไปสุดราบฟ้าเขียวหนีหัวใจตัวเองหนียากต่อให้หนีไป ข้ามโลกข้ามฟ้าหนีอะไรไม่ได้หนีใจตัวเองเนี่ยหนีไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณจะหนีหัวใจตัวเองได้หรือเปล่านะจ๊ะมาดูสิมาดูกันสิ อ่ะมาดูความรักของคุณ random คือการสุ่มความสัมพันธ์ซึ่งมันอาจจะไม่ได้เป็นของใครเลยแต่ว่าถ้าพลังงานหลักตรงหมายถึงเรื่องราวที่อาจารย์เล่านี้ตรงไปต่อแต่ถ้าไม่ตรงก็มูฟไปดูคลิปอื่นโอเคไหมนะ มาดูพลังงานของคุณก่อนว่าชีวิตรักของคุณเจออะไรมาทำไมต้องหนีหัวใจแล้วจะหนีพ้นไหม <laughs> เจอความรักแบบไหนมา ความรักที่มีกำแพงความรักที่มีคู่ต่อสู้ความรักที่มัน เหมือนต้องทนอะสีทนได้หรือเปล่าล่ะ <laughs> สีทนได้หรือเปล่า ความรักที่มีอุปสรรคมีปัญหา ความรักที่ The Hangman รักเขาข้างเดียวเขาเหนียวนึ่งเปล่าอีหนูเอ้ยเหมือนเราพยายาม ตัวเองอยู่ฝ่ายเดียวพยายามวิ่งตามพยายามทำให้ความรักนี้มันดี เหมือนพยายาม จะทำให้ทุกอย่างมันดีบางครั้งเราก็ยอมเสียความเป็นตัวตนของเราเพื่อรักษาคนที่เรารักไว้ ก็ทุกข์อยู่นะไม่ใช่ไม่ทุกข์อะ The Hangman เนี่ยคือแบบบางทีคุณก็อยู่ในความสัมพันธ์ที่มีเงื่อนไข ในความสัมพันธ์เงื่อนไขนั้นเป็นอะไรคุณรู้เขารู้เงื่อนไขในความสัมพันธ์ที่ เราจะต้องทนถามว่าทำไมเราต้องทนล่ะถ้าในเมื่อเป็นความรัก เราจะต้องทนเพื่อเขาฝ่ายเดียวเหรอและเขาล่ะทำอะไรเพื่อเราบ้างหรือเปล่า ความรักที่รอคอยจริงๆคุณรู้ถึงความสัมพันธ์นี้ตั้งแต่แรก คุณอาจจะรู้ว่าในความสัมพันธ์เนี้ย มันค่อนข้างยากลำบาก มันต้องทนหนักมาก แต่คุณก็อาจจะยอมพร้อมที่จะก้าวไป เพราะคุณอาจจะคิดบวกไว้ว่า มันอาจจะดี มันอาจจะเติมเต็มกันได้ มันอาจจะ work ก็ได้นะ คือความฝันของคุณอาจจะเป็นความรู้สึกที่แบบ มันดี ดูคนที่คุณคบก็ดูดี แล้วมันก็คงจะดี แต่พอเข้าก้าวเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์นี้แล้ว มันไม่ดีเอาซะเลย มันไม่ดีอย่างที่คิดเลย มันไม่ดีอย่างที่ตั้งใจไว้เลยนะคะ ยังมีปัญหาที่ค้างค้างคาราคาซังกันอยู่ ตอนออกจากความสัมพันธ์มา อาจจะไม่บอกเลิกกันก็ได้ บางคนก็ไม่ได้บอกเลิก บางคนเก็บความไม่พอใจไว้เงียบๆคนเดียว ไม่พูด นิ่ง เรารู้สึกได้ว่าเขาน่าจะรู้ได้ว่าเขาทำอะไรผิด มันจะต้องให้บอกกันไหม มันก็ไม่ควรจะต้องบอกกันป่ะ หรือบอกไปแล้ว เคยฟังฉันไหม <laughs> ความสัมพันธ์ที่ อยู่ก็ไม่ดี ไปก็ไม่ลงตัว มันเป็นความเจ็บปวดนะ แต่มันยังมี ภาระพันธะที่ค้างคาใจกันยังไม่ได้สะสาง The Tower คุณอาจจะเจอความรักแบบเนี้ยอยู่ในความสัมพันธ์แบบเนี้ยมาเนิ่นนาน มันไม่ได้อยู่ๆก็พังลงไปหรอก มันค่อยๆสะสมจากความไม่พอใจเล็กๆ ไม่พอใจน้อยๆ เริ่มรู้สึกถึงความไม่มีความสุขในความสัมพันธ์ เรามีแต่ความทุกข์ในความสัมพันธ์ มันเริ่มก่อกินหัวใจคุณมาเรื่อยๆ เป็นจุดเล็กๆ จุดดำๆ จุดดำเล็กๆนั้นเริ่มขยายวงกว้างขึ้น กว้างขึ้น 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 จน เป็น The Tower จนคุณบอกว่าคุณไม่ทนอีกแล้ว คุณจะไม่ทนกับความสัมพันธ์แบบนี้อีกแล้ว ไม่ว่าเขาจะทำอะไร ไม่ว่าเขาจะดูไม่ใส่ใจ เขาไม่ทำอะไรเลย เขาไม่พยายามอะไรเพื่อเรารักษาเราไว้เลย เขาเห็นเราเป็นอย่างไรอะไรเงี้ย จุดเล็กๆที่อยู่ในใจของคุณมันค่อยๆก่อกินใจ จนขยายวงกว้างขึ้น แล้วมันก็ตูม พัง หรือแต่ในความสัมพันธ์เนี้ยแอบสืบแอบส่องเขาอยู่เหรอ เขายังวนเวียนอยู่ในชีวิตคุณ ซึ่งคือไม่ได้ขาดหายไป การวนเวียนนั้นหมายถึงยังได้รับข่าวสารไม่ได้คุยกันก็จริง อาจจะไม่ได้คุยกัน แต่อยู่ในหมู่เพื่อนฝูง อยู่ในแวดวงเดียวกัน เดินอยู่ในสังคมเดียวกัน ยังสวนกันไปสวนกันมา แต่เราไม่คุยกัน เราไม่พูดกัน เราไม่ติดต่อสื่อสารกันอีกแล้ว แต่ยังเห็นเขาอยู่ ยังเห็นเขาอยู่หรือคุณเขาอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเขาอาจจะโพสให้คุณเห็นหรือคุณโพสให้เขาเห็นยังไม่ได้ขาดสะบั้นออกไปแบบนั้นถึงจะไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันก็ตามแต่คุณยังส่องเขาอยู่เลยนะ คุณยังอยากได้ความสัมพันธ์นี้อยู่เลยคุณรอเขารอให้เขาแสดงรอให้เขา take action รอให้เขามีปฏิกิริยาต่อความสัมพันธ์นั้น เหมือนคุณพยายามที่จะซึมซับและเรียนรู้นิสัยใจคอ การกระทำ คำพูด หรือไม่เรียนรู้ในความเงียบของเขานั่นแหละ คุณพยายามที่จะศึกษาเขาอย่างมาก ที่อยากรู้ว่าจริงๆตัวตนของคนคนนี้มันเป็นอย่างไร มันเป็นเหมือนหน้าฉากไหมหน้าฉากอาจจะดูลุกดีมาดมีฟอร์มดูนิ่งสุขุมดีดูน่าเชื่อถือดูดี แต่ในความเป็นจริงอะไรที่ซ่อนไว้หลังฉากหลังหน้าตาหลังนิสัยหลังการกระทำหลังโปรไฟล์นั้นๆคุณกำลังเรียนรู้และศึกษาอยู่ค่ะ เติบโตขึ้น The Death The High Priestess ความสัมพันธ์ไม่ได้กระเตื้องขึ้นเลย ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาไม่ได้มีการพัฒนา เป็นรักแบบลับๆรู้กันอยู่สองคนคุยกันอยู่สองคน แล้วมันไม่มีการพัฒนาเลยนะ ไปกันแบบว่าไม่มี passion อะ ดูเหมือนคุณอาจจะมี passion ความปรารถนาความต้องการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์แต่เขาดูไม่ เขาดูเรื่อยๆช้าๆได้พาหรือได้ดาบไม่รู้ช้าจริงๆไม่ได้มีการพัฒนาอะไรกับความสัมพันธ์นี้เลยก็มารู้ว่าจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้อย่างไร หรือคุณกับเขาเป็นเพื่อนร่วมงานกันเป็นเพื่อนร่วมรุ่นหรือคุณเองก็รู้ว่าในความสัมพันธ์นี้เรามีกัน2 3 4 คน เซนส์ของคุณบอกคุณได้การกระทำของเขาบอกคุณได้คำพูดของเขาบอกคุณได้ ด้วยความรู้สึกของคุณเนี่ยเป็นคนรอบรู้นะเป็นคนที่มีเซนส์ดีและเป็นคนที่ไขว่คว้าหาความรู้ทีเดียวอยากรู้นั่นแหละว่าเขาไปไหนเขาไปกับใครมีใครมาเม้นบ้างมีใครมารักเขาบ้างมีผู้หญิงเยอะไหมผู้ชายเยอะไหมอะไรแบบเนี้ย <laughs> หรือคุณไปดิวกับคนที่เขาค่อนข้างออกสังคมบ่อยๆ hang out ปาร์ตี้มีเพื่อนฝูงเยอะมีเพื่อนมีฝูงมีดูเป็นคนโสดสวยระรวยมาก look ดูดีมากโสดสวยระหล่อมาก โปรไฟล์เขาดีโปรไฟล์คุณก็ดีนะไม่ใช่ว่าไม่ดีโปรไฟล์เขาก็ดีแต่ว่าคุณอาจจะมองว่าความสัมพันธ์นี้น่ะคงเป็นได้แค่กัลยาณมิตรต่อกันละมั้ง ถ้ามันไปไม่ได้บางทีคำเป็นเพื่อนก็ไม่อยากให้แต่บางคนก็ยอมอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นกัลยาณมิตรค่ะ Queen of Swords คุณก็ ใจแข็งนะ คุณก็ใจแข็งใช้สมองมากกว่าใจไม่ใช่แต่หลับหูหลับตารักตะบี้ตะบันฉันรักเขาฉันรักเขาฉันรักเขาไม่ใช่ คุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีอีโก้มีศักดิ์ศรีมีความคิดเป็นของตัวเองไม่ได้ให้ใคร มาบอกเราเราก็ไม่คิดตามบางคนเขามาบอกอะไรเราเราก็ฟังแต่เราไม่คิดตามแต่คุณไม่ เขาพูดอะไรต่อคุณก็ตามหนึ่งคุณดูการปฏิบัติของเขาสองคุณคิดตามในคำพูดของเขาเขาพูดแล้วเขาทำตามที่เขาพูดได้ไหมเขาพูด แล้วเขาเป็นอย่างที่เขาพูดไหมนะคุณเป็นคนมีเหตุและผลมีตรรกะเยอะมีความคิดหน้าคิดหลังถึงเขาถึงเราอารมณ์เนี่ยแข็งนะ แต่ว่า ในความแข็งของคุณเป็นคนแข็งที่เปลือกนอกที่คนดูมีบารมีดูเป็นคนแข็งไม่ค่อยมีใครกล้า อะไรกับคุณนะแต่ในทางของคุณน่ะบางทีก็ดู friendly บางทีก็ดูเอาอกเอาใจบางทีก็ดูเป็นอ่อนหัวอ่อนแต่ มีความแข็งอยู่ เพราะฉะนั้น คุณเดินออกมาจากเขาจากความรู้สึกนี้ออกมาทั้งที่ไม่ได้อยากออกมาค่ะออกมาทั้งที่ยังรักเจ็บทั้งน้ำตา แต่ความสัมพันธ์นั้นก็คิดได้ว่าถ้ามันไม่ดี ถ้าเราต้องเป็นตัวเลือกถ้าเราเป็นคนที่ต้องวิ่งตามเขาอยู่ฝ่ายเดียวเราอยู่ตรงนี้ทำไม เพื่ออะไร คุณอยู่เพื่ออะไรคุณคิด แล้วเขาก็ไม่ได้ให้ความสนใจกับคุณเพราะฉะนั้นการเดินออกมาเจ็บหน่อยแต่มันจบ มันทุกข์แต่มันก็จบดีกว่าคุณอยู่ตรงนั้นนะจ๊ะ คุณอาจจะดิวกับราศี น้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะตุลค่ะ หรือในความสัมพันธ์เนี้ยค่ะเขาค่อนข้าง จะมีความลับเยอะ คนคนนี้โปรไฟล์เขาดีดูมีรักเยอะดูหวั่นไหวกับใครไปทั่ว ความคิดของคุณที่ว่าเขาอาจจะเป็นคนตรงไปตรงมา ตรงจริงคำพูดตรงแต่การกระทำก็ไม่ได้ตรงอย่างคำพูดค่ะ การลุกของเขาดูน่าเชื่อถือดูดีก็จริงแต่การกระทำเขาไม่ได้เป็นแบบนั้นมันดูสวนทาง แล้วก็ดูแล้วในความสัมพันธ์เนี้ย มันมีคนที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อกัน พูดไม่จริงพูดปดแอบย่องย่องทำอะไรลับหลังเช่นเราถามว่าเขามีใครไหมเขาบอกเขาไม่มีแต่จริงๆเขามี มันดูได้จากคำพูดดูได้จากการกระทำดูได้จากการที่เขาใส่ใจหรือไม่ใส่ใจเรา ดูได้จากหน้าตาดูได้จากสังคมของเขา แล้วคุณคิดว่า คงไม่ได้อยากอยู่ตรงนี้อีกแล้วล่ะ คงตัดอกตัดใจเดินจากความสัมพันธ์มา คนเราคุณก็คิดว่าคุณก็มีดีนะหน้าตาทางสังคมคุณก็ดีชีวิตคุณก็เลิศหรูทำไมคุณต้องยอมมากเกินไป ก็ดูแล้วตัวเองจะทุกข์ก็ไม่คิดจะยอมอีกแล้วนะจ๊ะ ช้อยก็เยอะคุณเองนะ ก็มีคนเข้าหาเยอะ หรือในความสัมพันธ์ที่เกิดความร้าวฉานอยู่เงียบๆคุณอาจจะดูขี้หึงขี้หวงนะ แรงด้วยแต่คุณจะเงียบ คุณจะใช้ความเงียบเก็บข้อมูลเก็บทุกอย่างแล้วเราฟาดตรงๆ ฟาดแบบไม่ให้เหลือเยื่อใยอะ <laughs> เก็บข้อมูลก่อนเงียบไม่ได้แปลว่าโง่เงียบไม่ได้แปลว่าไม่รู้แต่ขอเก็บข้อมูลเก็บหลักฐานให้ถ้วนทีก่อนจะได้ไม่มีข้อโต้เถียงจะได้มัดคนกระล่อนเจ้าชู้มัดคนที่คิดว่าเขาเหนือชั้นกว่าเรา ความเงียบของคุณไม่ได้บ่งบอกว่าคุณจะต้องยอมทุกอย่าง คุณยอมแล้วคุณก็เดินออกมาเงียบๆเช่นเดียวกันบางคนก็เงียบกริบเขาเงียบเราก็เงียบ <laughs> เป็นความรักแบบไหน มันเป็นความรักแบบไหน แล้วจะสื่อสารกันยังไง สื่อสารด้วยใจ ด้วยจิตวิญญาณด้วยการเชื่อมต่อด้วยการกระทำสื่อสารกันทางเพลงสื่อสารกันรู้สึก เขาสื่อเราได้เราสื่อเขาได้เขาโพสอะไรเราโพสตอบอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์เนี้ย นะจ๊ะนี่คือพลังงานของคุณค่ะ ไปกันที่คอนเทนต์ คุณจะหนีหัวใจตัวเองพ้นหรือเปล่าไปดูกันสิพ้นไหมไอ้หัวใจดวงน้อยๆเนี่ย ไปดูชีวิตของคุณกัน ชีวิตของคุณเป็นยังไงตอนนี้ ไปดูซิชีวิตของคุณเป็นยังไงนะตอนนี้ค่ะ ว่าแม่เจ้า <laughs> ชีวิตของคุณเป็นยังไงนะตอนนี้ค่ะไปดูกัน มีความสำเร็จดีนะงานดีงานดีชีวิตก็หกไม้เท้าเนี่ยงานคุณโฟกัสกับงานกับเงินมีคนเข้ามานะเด็กมีเด็กน้อยมาขอโอกาสด้วยเอาปะล่ะThe High Priestess อารมณ์ก็ค่อนข้างหวั่นไหว The Devil มาเป็นไพ่อดีต เมื่อคืนฝันเห็นเขาอยู่ไหมยังคิดถึงเขาอยู่ไหมเขามาเข้าฝันคุณอยู่หรือเปล่า คุณจะหนีหัวใจตัวเองพ้นไหม หนีอะไรก็หนีได้บอกแล้ว Judgment การปลดปล่อย Justice ความไม่เป็นธรรม The Lover <laughs> นะ3 เดือน 6 เดือนนี้นะไพ่ของคุณตัวตนของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะก็มีความรู้สึกถึงการทำงานค่ะหาเงินทำงานสร้างรายได้สร้างความสำเร็จสร้างความมั่นคงกับอาชีพคุณขยันมากนะคุณเป็นคนมีความมุ่งมั่นกับอะไรก็ตามแล้วคุณจะผลักดันตัวเองให้ไปให้ถึงณฝั่งฝันนั้นได้อย่างเช่นตอนนี้อยากได้บ้านนะ มีความรู้สึกแวบๆเข้ามาว่าอยากได้บ้านจังอยากได้บ้านสักหลังนึง อยากได้ที่ดิน อารมณ์ของคุณอาจจะรู้สึกอยากได้ความมั่นคงก็ได้ความมั่นคงในเงินคุณอาจจะมีความมั่นคงอยู่มากแล้วแต่อยากมีอีกอยากมั่นคงกว่านี้อีกอยากได้เงินใช้เยอะๆเลย <laughs> ขยันทำงานมากโฟกัสงานโฟกัสเงิน โฟกัสความสำเร็จ มีความรู้สึกกลัวเงินไม่พอใช้เงินเข้ามาซ้ายออกขวาค่าใช้จ่ายเยอะมากเข้านะแต่ก็ออกเข้าซ้ายออกขวานะจ๊ะ ความสำเร็จในเรื่องของการทำงานก็มีความสำเร็จดีไปได้เรื่อยๆค่ะไปได้เรื่อยๆคุณจะหนีหัวใจตัวเองพ้นหรือเปล่าอาจารย์มองว่า3 เดือน 6 เดือนนี้ยังคงหนีไม่พ้นค่ะ ความทรงจำของคุณ ยังฝันถึงเขาอยู่เลย ยังคิดถึงเขาอยู่เลย ยังมีเขาอยู่เลย ไม่มีสักครั้งที่เอาเขาออกจากสมองได้แต่มันดีขึ้นมากกว่าแต่ก่อนช่วงเวลาใหม่ๆเหมือนตกนรกเหมือนคนโดนของเลย มีความรู้สึกรุ่มร้อนมีความรู้สึกปรารถนามีความรู้สึกของความต้องการใจมันอยากจะไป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 อะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้รู้สึกดีขึ้นมากแล้วแต่ยังออกจาก ความคิด ความในใจ ลบเขาออกจากภาพความทรงจำไม่ได้ คุณกับเขาอาจจะเคย18บวกกันมาแล้วก็ได้ในบางคนนะคะอาจจะมี18บวกกันลึกซึ้งกินใจครั้งสองครั้งก็ถือว่า18บวกแล้วนะ <laughs> ครั้งสองครั้งก็ถือว่าเสียไปแล้วนะ <laughs> ไม่ใช่บอกว่าอาจารย์แค่ครั้งสองครั้งไม่นับไม่ใช่ครั้งสองครั้งก็เสียแล้วนะโอเคไหม <laughs> คุณเป็นคนเซนซิทีฟอะเวลารักใครอะ คือต่อยเขาจะทำร้ายคุณต่อยเขาไม่ดีต่อคุณต่อให้เขาเป็นแบบไหนคุณก็จะรักฉันจะรักฉันจะรักฉันรักฉันทุ่มเทต่อให้เขาไม่ดีต่อคุณคุณก็ลืมเขาไม่ลงรู้ทุกอย่างรู้หมดแต่อดที่จะควบคุมใจตัวเองไม่ได้ แม้กระทั่งไม่ได้พูดไม่ได้คุยไม่ได้เจอไม่ได้เจอไม่ได้ติดต่อสื่อสาร ใจของคุณก็ยังร่ำหา ในใจที่ไม่มีใครได้รับรู้ว่าความรู้สึกในใจของคุณเกิดอะไรขึ้น คุณรักเขาน่ะ The Lover ด้ายแดงยังคล้องคอกันคุณอยู่เลย ด้ายแดงนี้มาเจอกันเพราะไม่ใช่ความบังเอิญ มาจากอดีตชาติ มาจากเราเคยอาจจะเคยไปสาปแช่งเขาไว้เมื่อชาติที่แล้ว กลับมาชาตินี้ต้องมาเจอเขาอีก หรือชาติที่แล้วอาจจะไปทำบุญไปสาบทสาบาน ไปขอให้เรามีความรักชั่วนิรันดร์อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยผูกติดมาณชาตินี้ แต่คนอื่นเนี่ยความรู้สึกของคุณแบบนี้ไม่เคยเป็น รู้สึกเสียศูนย์มากกับคนอื่นก็คือไม่ได้มี passion อันนี้แบบมันมี passion เต็มอะ แล้วลืมไม่ลงจริงๆนะณตอนนี้ถามว่าคุณหนีหัวใจพ้นหรือเปล่า คุณหนีไม่พ้นหรอก เขาก็ยังนั่งอยู่ในใจของคุณนั่นแหละ เขาก็ยังอยู่ในความคิดถึง เขาก็อยู่ในภาพความทรงจำ เขาก็ยังทำให้คุณต้องเจ็บ บางครั้งก็คิดถึงเขาเราก็ ยังพร้อมที่จะให้โอกาสเขาด้วยซ้ำ ยังพร้อมรับด้วยถ้าเขากลับมา แต่กลับมาแบบไหนล่ะ แค่กลับมาทักคุณก็ตื่นเต้นดีใจจะตายอยู่แล้ว อย่าว่าจะกลับมาดีเลย ถ้ากลับมาดีคุณเอาไหม คิดก่อน ไม่ได้กลับมาแล้วก็โจรเอานะ เพราะช่วงนี้คืออารมณ์ของคุณมันนิ่งขึ้นเยอะแล้วมันนิ่งขึ้น เพราะคุณก็รู้ในการที่เขากลับมาแล้วเป็นเหมือนแต่ก่อนเนี่ย คุณรู้คำตอบอยู่แล้ว คุณรู้ว่ากลับมาแล้วจะเป็นไง ถ้ากลับมาไม่มีการเปลี่ยนแปลง ปรับปรุง แก้ไข หรือการกลับมาของเขากลับมาแบบไหนล่ะ แต่แค่เขาทักมาคุณก็เนื้อเต้นแล้วอะ มันเต้น ใจมันเต้น ผิดจังหวะเลยแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณหนีหัวใจตัวเองยังไม่พ้นแล้วค่ะ ยังไม่ออกจากวิบากกรรม เคราะห์กรรม เขาเรียกว่ามาเจอคนคนนี้ มาเจอเพราะกรรมเก่า เพราะวิบากกรรม เพราะเคยมีสัญญาร่วมกันไว้เมื่อชาติอดีต แต่เขาคนนั้นมีสัญญากับใครกี่คนไม่รู้ หรือไปทำอะไรให้ใครเจ็บช้ำน้ำใจกี่คนก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะชาตินี้มาเพราะกรรม The Devil มาเพราะกรรม แรงแห่งกรรมมันดึง บางทีเราไม่คิดว่าเราจะเจอคนคนนี้ เราไม่คิดว่าเราชีวิตเรามันบางทีในสายงาน หรือการอยู่คนละจังหวัด การอยู่คนละที่ การที่เราไม่มีโอกาสได้เจอกัน แต่ด้วยโชคชะตาพัดพานำพาชักพา ให้คนคนนี้เข้ามาในชีวิต เข้ามาทำให้เจ็บ เข้ามาทำให้ทุกข์ เข้ามาทำให้ทรมาน เข้ามาทำให้เราเสียใจ เราอยู่ของเราดีๆก็แล้ว นั่นแหละ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ คุณพยายามแหละ พยายามตัดใจ พยายามเข้มแข็ง พยายามลืมเลือน พยายามหลุดพ้น แต่มันยังไม่หลุด มันยังไม่หลุด บางคนก็ยังฝันเห็นกันอยู่เลยนะ บางคนจิตสัมผัสเรารู้ยังรู้สึกว่าเขายังอยู่ใกล้ๆเรา เขาไม่ได้ห่างออกไปไหนเลยในบางคนวนเวียนกันอยู่ในเพื่อน อยู่ในที่ทำงานเดียวกันถ้าคุณไปส่องคุณก็ยังเห็นเขาอยู่ใกล้ๆคือเขาก็รู้ความเคลื่อนไหว รู้ความเป็นไป ไม่ได้แบบว่าจบกันแล้วไม่พูดไม่คุยใช่ไม่พูดไม่คุยแต่ไม่ใช่จบกันแล้วแบบหายกันออกจากชีวิตไม่ใช่แบบนั้นยังวนกันอยู่ อาจจะมีเพื่อนมาเล่าให้ฟังอาจจะเขามาโพสต์แล้วคุณไปส่องเห็นคุณไปโพสต์แล้วเขาก็ส่องเห็นยังอยู่ในอารมณ์พวกนี้อยู่เพราะฉะนั้นความทรงจำยังไม่ได้ลบเลือน อะไรที่เราอยากลืมกับจำอะไรที่เราอยากจำกับลืม มันช่างเจ็บปวดเนาะ บางสิ่งบางอย่างเราก็อยากลบเลือนเรื่องเหล่านี้ไปจากใจแต่ลบเลือนไปไม่ได้สักทียิ่งลืมยิ่งคิดมันยิ่งเจ็บยิ่งจะลบมันยิ่งจำ อารมณ์นี้ คุณจะหนีหัวใจพ้นหรือเปล่า ยังไม่พ้นค่ะ ยังไม่พ้นมันอาจจะเป็นเพราะวิบากกรรมอาจจะเป็นเพราะเวรกรรมอาจจะเป็นเพราะชาติปางก่อนเราเคยไปทำร้ายเขาไว้เราเลยต้องมายืนอยู่จุดนี้และผูกจิตผูกใจผูกวิญญาณกับเขาไว้ แล้วคุณจะหนีหัวใจตัวเองสำเร็จไหมยังหรอก ยังหนีไม่ได้ค่ะ ขอดู Six of Wands คุณหน่อย คุณมีคนใหม่ๆเข้ามานะเด็กเข้ามาจีบอะเปิดใจสิคะเปิดใจ ช่วงนี้มีใครไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาหรือคนที่เข้ามาตรงเนี้ยลองถามตัวเองซิว่าคุณไปขอพรอะไรไหมคุณอาจจะไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ให้เจอใครคนนึงแล้วอยู่ๆคนนี้ก็โผล่มาก็ได้นะ3ถ้วย ในความเป็นจริงที่คุณคิดน่ะบอกตรงๆในความเป็นจริงของคุณน่ะ คิดว่ายังไงเขาก็ไม่ได้กลับมาแล้วค่ะ คิดว่าคนคนนี้ คือไม่มีเราอ่ะเขาก็มีคนอื่นหรือตอนที่เรามีเราเนี่ยเขาก็มีคนอื่นอยู่เพียงแต่ตอนนั้นเราไม่รู้เราเชื่อใจเราไว้ใจแต่พอเราได้ประสืบประส่องมาดูภูมิหลังมาดูในความเป็นเขาถึงได้รู้ คุณอาจจะดิวกับสิงห์ มังกรพฤษภ ตุล มีน เมษ ความรู้สึกของคุณเนี่ย ยังหงุดหงิดเพราะเขาในทุกๆครั้งบางทีเขาโพสต์อะไรขึ้นมาคุณก็อาจจะไปส่องแล้วคุณก็หงุดหงิดก็ได้หรือเขาอาจจะทำอะไรก็ตามที่ไปจีบคนอื่น แล้วคุณได้ไปเห็นได้ไปรับรู้เรื่องราวของเขาโดยที่เขาก็ไม่รู้ตัวว่าคุณไปดูคุณไปรู้อะไรมา คุณไปรู้อะไรมานั่นแหละค่ะ ความรักอยู่ในใจ ความรักยังอยู่ในใจอยู่ในความทรงจำคุณเป็นคนรักใครรักจริงชัดเจนทุกๆความสัมพันธ์ถ้าไม่รักคือไม่รักไม่รักก็ไม่คุยนะและชัดเจนด้วยว่าฉันไม่ต้องการสานสัมพันธ์ฉันไม่ต้องการคุยฉันมีให้แค่คำว่าเพื่อน เพื่อนร่วมงานเพื่อนเท่านั้น คุณชัดเจน ถ้ารักคือรักไม่รักคือไม่รัก นี่คือพลังงานของคุณ คุณจะหนีหัวใจพ้นไหมไม่ ยังไม่พ้น นะจ๊ะเป็นกำลังใจให้สู้ๆวันหนึ่งความรู้สึกวันหนึ่งมันจะเร้าเรือนออกไปจากใจเราได้วันหนึ่งเราอาจจะก้าวไปข้างหน้ากับคนที่ดีกว่าถ้าคุณยอมเปิดใจอย่าฝังตัวเองกับความทรงจำอย่าฝังตัวเองกับอดีตที่มันไม่หวนคืน หรืออดีตที่สามารถหวนคืนได้แต่มันก็เป็นรักที่เป็นไปไม่ได้ถ้าเป็นรักสามเศร้าเขามีเจ้าของแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัว add ไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ